ไม่ด่าเขาไปวะ ยิ้มเลยยิ้มเดือนหนึ่งเลย
โบ
ไข่ยังกับมีเลยเนี่ย
หืม
พอเห็นมันไข่เลย
โอ้ยอยากจับลงนะ
หืม อุ้ยเสือขาว
อันนั้นคือหูจะคว่ำนะคะ นอนอยู่
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเหรอ กินอิ่มขี้เกียจ
ไม่รู้ทำผิดคดีอะไรเนาะ
มันทำผิดคดีอะไรก็ไม่รู้
ถูกจำคุกตลอดชีวิตเลยเนี่ย
เขาจับมันมาขังคุกไว้เนี่ย
ไม่มีสิทธิ์ขึ้นศาลด้วย ปะน่าสงสารครับ
อืมเท้ามันใหญ่มากเลย เสือโคร่ง ฮัลโหล ฟังภาษาคนหูเหลืองอีกบอกว่า ตัวนี้คือหนาหลากแถมึงเนี่ยตะมูตะมิ เอมันเรียกแข่งเรียกขาคืออีมองเลย คืออีถุงเงินเลยอ่ะ
แสดงว่าอีมองเป็นเป็นเสือหยอดส่วน
อีมองมันเป็นเสือจิ๋ว เสือ เอมันยิ้มใส่ข่อย เอเอมันยิ้มใส่ข่อยเมื่อกี้เนี่ย นั่นนั้นยิ้มอีกแล้ว โอ้มันยิ้ม ไม่ใช่แล้ว กูจะโดดข้ามหัวมึงแล้วเนี่ย โอ้ bye bye
เหินทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้ เออน้องชื่ออะไร
จมูกโด่งมากเลยน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องมีชื่อไหมเนี่ย
ไทกีส
เสือโคร่ง ตัวแม่หรือเปล่าเนี่ย น่าเป็นตัวเมียอุ้ยสมคืออีมองเถอะ อุ้ยน่ารัก เหมือนที่ถุงเงินอยู่บ้านเลยอ่ะหรอ ทำอะไรอยู่จ๊ะ สมาหูแท้ บอ บอ ฮะเฮ็ดยังอยู่ กินข้าวเลยบอ กินข้าวแล้วบอ บอ อุ้ยอ่ะมึงมึงมึง แม่งแม่งเป็นอะไรลูกหนูอยากออกเหรอหืม อันนี้รับ เสือโคร่ง ชึบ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 ฮัลโหลหลับ อันนี้หลับนะคะ น้องหลับ หลับแล้ว อันนี้กระต่าย ระวังกระต่ายกัดนะคะ พูนคุ้นหู กระต่าย ตกหลุมตกใจเบิด กระต่ายกับเต่าเต่าไปไหนเนี่ย ไฟเหรอ เสือดาวค่ะ เสือดาวว้าวเสือดาว
มันคงนอนอยู่
เขากระแสโอ้เขากลัวมันออกน้องโก้มันมันเป็นกระแสไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย เออใช่ใช่ใช่ นี่ไง มัน สงสัยมันดุนะนี่เสือดาวตัวเนี้ย ไฟแตกเลย
อ๋อนี่ไง
โอ้ใบไม้โดนมันเนาะ ใช่ไหม
ติดตรง